ล้านบาท
ครับ
ถามว่าดูเหมือนจะลืมตัวไหม
การ นั่นสิฮะการนั่งสมาธิมันทำให้เรามีความสงบนิ่งมีความว่างเปล่ามีสมาธิแต่ว่าอาจารย์นี่อยู่กับสิ่งของเงินมากมาย
ครับ อัน ไม่ใช่เลย เราอธิษฐานจิตบารมีขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีงานมีบ้านมีรถมีชื่อมีเสียงมีเกียรติยศยิ่งใหญ่กว่าคนทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล
ครับ อ๋อ ครับ
จิตเราต้องสั่ง
ครับ
ถ้าเราไม่สั่งจิตจิตเหมือนกับคอมพิวเตอร์ Macintosh หรือ
ครับ
Apple
ครับ
ทำได้ทีละอย่าง
ครับ
เหมือนถ้าเกิดเรามีคอมพิวเตอร์เครื่องนึงแล้วเราไม่ได้พิมพ์อะไรไปในในคีย์บอร์ดเลย
อือฮึ
แล้วเราไม่ได้สั่งอะไรไปสมมุติเราบอกขอให้ฉันโชคดี
ครับ
นะครับโดนบนคีย์บอร์ดมันก็ไปขึ้นที่มอนิเตอร์
ครับ
และหลังจากนั้นเราก็สั่งคำสั่งไปที่ printer printer ก็จะปริ้นอันนั้นบอกว่าฉันโชคดีเพราะถ้าเกิดเราไม่สั่งอะไรไปจิตมันก็ต้องการความสงบ
ไม่ใช่สมาธิปกติคือเราจะต้องมีการนั่งสมาธิแล้วก็สั่งจิตไปด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับ
นี่คือรูปแบบของอาจารย์วิเชียร
เพราะคนที่ไปนั่งสมาธิหนึ่งหนีทุกข์
ฮะ
อ่าสองหนีโรคภัยไข้เจ็บสามหนี้สินต่างๆอะไรต่างๆปัญหาการเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศบ้านรถครอบครัวความสุขความรัก
ใช่ ครับ ครับ
ก็ต้องการความสงบ
อืม
ในเมื่ออยู่ต้องการความสงบอยู่ก็ได้ความสงบไปไง
อือฮึ
ภาษาพระเรียกว่าปัสสัทธิเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกันเชิงลึก
ก็คือทำจิตใจให้มีสมาธิ
อ่าเพราะ
ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่าน
คุณนี้ดิคุณนี้คุณวอนต้องการความสงบเพราะฉะนั้นคุณไปทำ
ครับ
meditation คุณก็ได้ความสงบถือว่าจบแล้ว
ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ
แต่อาจารย์วิเชียร
แต่อาจารย์วิเชียรไม่
นั่งสมาธิเพื่อต้องการ
ต้องการขอให้มีเงินมีงานมีบ้านมีรถมีชื่อมีเสียงมีเกียรติยศยิ่งใหญ่กว่าคนทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล
เงิน ครับ
นี่นี่นี่คือคำอธิษฐานจิตในแต่ละครั้งที่นั่ง
วิธีการนั่งคือขั้นตอนของการสั่งจิต
ใช่ครับทำโปรแกรมสั่งจิตเลยอาจารย์จะท่องกันเลยหนึ่งขอให้ข้าพเจ้านายวิเชียรอยู่เกตมีเงินมีงานมีบ้านมีรถมีชื่อมีเสียงมีเกียรติยศยิ่งใหญ่กว่าคนทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล
แล้วมันก็สำเร็จจนถึงวันนี้
จนทุกวันนี้เรามีครบ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันอย่างผมเองก็เคยได้ยินเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเป็นผมคือไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
ครับผม
อาจารย์มีคำอธิบายยังไงกับสิ่งเหล่านี้ไหมครับ
ถ้าในส่วนตรงนี้ถือว่าถ้าพูดถึงเรื่องจิต
ครับ
ในใน subconscious ก็ดี
ครับ
ในในสภาวะ conscious ก็ดีถ้าเราพูดแบบฝรั่งหน่อยนะ
ครับจิตใต้สำนึก
อ่าจิตใต้สำนึกคือ subconscious ถ้า conscious ก็คือจิตสำนึก
นะฮะ
นะแล้วก็มีจิตเหนือสำนึกอันนี้ขบวนการของฝรั่งจะมีตั้งแต่ alpha delta theta delta แล้วก็
ครับ
zero N
ครับ
นี่คือของฝรั่งแต่ถ้าของไทยเราก็จะมีจิตใต้สำนึกเหนือสำนึกแล้วก็จิตไร้สำนึกไอ้จิตไร้สำนึกนี่ก็คือไอ้พวกพ่นสีตามกำแพงบ้านกัน <laughs> อะไรต่างๆนั้นจิตไร้สำนึกตอนนี้เราในกลุ่มนี้แต่จิตที่เราใช้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการอะไรเราต้องสั่งเขา เราต้องสั่งเขาหลายคนไปฝึกตามสถานที่ปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆคือต้องการไปความสงบขอให้เกิดปัสสัทธิ
อืม ครับ
ขอให้มีความสุขขอให้หายจากโรคแต่เขาไม่ได้อธิษฐานตอนนี้การอธิษฐานถ้าเกิดเราไปอธิษฐานไปตาม statue ต่างๆเช่นท้าวมหาพรหม
ครับ
หรือจะไปวัดแขกศรีลม
ครับ
หรือจะไปตาม หลวงพ่อโสธรก็ได้
ครับ
ถ้าเราไปขออย่างเดียว แต่ขบวนการ process อะ process ของจิตมันไม่มีพื้นฐานเนี่ย
ครับ
มันไม่ run
อืม
มันไม่ run
ครับ
ซึ่งเนี่ยเป็นที่มาของอโรคยา meditation healthcare คำว่าอโรคยาก็คือไม่ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอโรคยา meditation ก็คือการใช้สมาธิบำบัด
ครับ
health ก็คือสุขภาพส่วน
อือฮึ
care ก็คือการดูแลร่างกายและจิตใจ
อืม
มนุษย์เรามีแค่สองอย่าง
ครับ
กายกับจิต
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะถึงฝึกจิตให้ถึงระดับที่ไปไปเรียกว่าเปิดความสำเร็จหลายคนเดี๋ยวนี้มีกูรูต่างๆดึงดูดความสำเร็จ เอ็น พี แอลอะไรต่างๆมากมายเลย
อืมอืมอืมครับ ครับ
ที่ที่เอาเอามาประชาสัมพันธ์ในประเทศไทยเรานะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น ลัทธิอะไรต่างๆด้วยนะผลปรากฏจริงๆทำไม่ได้ถ้าไม่มีขบวนการของมันขบวนการของมันคือหนึ่งจะต้องทำจิตให้สภาวะว่างก่อน
อืม
เราเรียกว่าภาษาพระเรียกว่าสุญญาอนัตตา
ครับ
ให้ตกสุญญาก่อน
ครับ
ให้จิตมันว่างแล้วปัสสัทธิปัสสัทธิคือความสงบอันล้ำลึกแล้วจึงใส่ข้อมูลเข้าไปในจิตจิตมันเห็น
อือฮึ
จิตมันจะเนี่ยจะค่อยๆลันไปเรื่อยๆนะฮะทีนี้
ครับ ครับ
ถ้าเราจัดการระบบจิตที่ดีแล้วใส่ข้อมูลที่ดีลงไปจิตมันจะลัน
เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า นิพพานภพสามโลกัน ขอคำอธิบายทั้งสามคำจากพระอาจารย์ด้วยครับ เอาภพสามก่อนนะที่เราอยู่เนี่ยภพสามมีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งคือกามภพ สองรูปภพแล้วก็สามอรูปภพ กามภพก็คือภพที่ยังเกี่ยวเนื่องด้วยกามก็มีโลกเราเป็นศูนย์กลางข้างบนก็มีสวรรค์หกชั้น ด้านล่างก็จะมีสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายแล้วก็นรก รวมแล้วเป็นสิบเอ็ดภูมิ สูงขึ้นไปคือรูปภพ หมายถึงที่อยู่ของรูปภพ มีสิบหกชั้น อันที่สามอรูปภพคือที่อยู่ของอรูปภพมีอีกสี่ชั้น รวมทั้งหมดเป็นสามสิบเอ็ดภูมิ เขาถึงเรียกว่าภูมิสามสิบเอ็ดถ้าเกิดแบ่งเป็นภพใหญ่ๆก็เป็นภพสามนี่หมายถึงอย่างนี้นะ ส่วนนิพพานน่ะคือที่อยู่ของพระอรหันต์ที่หมดกิเลสแล้ว เมื่อท่านเองตั้งใจปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งปราบกิเลสหมดไปจากใจ เมื่อละจากโลกนี้ไปก็จะไปนิพพาน ส่วนโลกันน่ะอยู่ล่างจากมหานรกลงไปอีกนะนรกขุมลึกที่สุดคืออเวจีมหานรกแต่โลกันอยู่ลึกกว่านั้น คือคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดแบบดิ่งเลยเนี่ย เรียกว่าเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิแบบดิ่งเลยแก้ไม่ไหว อย่างนี้แล้วก็ละจากโลกนี้ไปจะไปโลกันมหานรก บางทีท่านใช้เรียกขั้วโลกันตะมหานรกแต่ความจริงมันคือเป็นอีกภพหนึ่งล่างจากมหานรกลงไปเลยนะอีกไกลมาก ท่านเปรียบงี้ว่า คนที่ลงไปโลกันแล้วแล้วก็ โอกาสจะหมดกรรมแล้วกลับมาเกิดเป็นคนเนี่ย ยากพอๆกับคนเราเนี่ยจะปฏิบัติธรรมจนหมดกิเลสแล้วก็เข้านิพพานนะ ห่างกันขนาดนั้นยากพอกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มิจฉาทิฏฐิดิ่งเห็นผิดแบบดิ่งเลยเนี่ยน่ากลัวมากการใส่ร้ายป้ายสีผู้ทรงศีลการมีความเห็นผิดในพระพุทธศาสนาดูหมิ่นพระรัตนตรัยเนี่ย น่ากลัวมากอย่าทำนะคุณโยมเจริญพร แต่ว่าในนิพพานเนี่ยเป็นภาวะที่ว่า ความทุกข์หมดไปโดยสิ้นเชิง กิเลสหมดไปโดยสิ้นเชิงสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษเลยเนี่ย สิ่งที่เหลืออยู่คือความสุขอย่างยิ่งยวดอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่านิพพานังปรมัง สุขขัง
พระพุทธเจ้า อย่าลืมว่าทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งเองเพราะความเข้าถึงเองนะ เรานี่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เองคือทรงเห็นเองทรงรู้เอง ทรงเป็นเอง
ถึง องค์พระไว้กลางท้องดวงแก้วก็ได้แต่ให้ให้สัมมาระหังแล้วนั่งนึกถึง องค์พระไว้กลางท้องดวงแก้วก็ได้ แต่นึกสัมมาระหังออก นึกสัมมาระหังนึกไปโดยที่ สู้กับความปวดอะ สู้แบบ คือไม่มีใครช่วยเราได้เลยนะตอนนั้นนอกจากตัวเราเองเราก็สัมมาระหังไปเรื่อยๆจนในที่สุด ไม่รู้ปวดไหมแต่มันมันรู้สึกไม่ปวดแต่มีความรู้สึกอื่นเข้ามาแทนก็คือใจเราสบาย หลังจากนั้นก็ยึดคำสัมมาระหังมาตลอด เวลาดึกๆขึ้นมาตีหนึ่งตรงเวลาของเขาเนี่ย สัมมาระหังจน จนดวงใสๆเกิดอะค่ะ เรารู้ว่าอ๋อ นี่เหรออยู่ตรงนี้เอง หลังจากนั้นมาไม่เคยทิ้งคำนี้ไปไหนมาไหน ใช้คำนี้ตลอด ใครไม่ทำเราทำ ไม่สนใจด้วยว่าใครจะทำหรือไม่ทำ มาที่วัดมาถามใครไม่มีใครทำไม่เป็นไรฉันทำของฉันคนเดียวทำไปเรื่อยๆรู้แต่ว่าสัมมาระหัง เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แทบจะไม่อยากไม่ไม่นั่นเลยแล้วอิ่มมาก วันนี้ไปทานข้าวบอกเพื่อนนั่งอยู่อิ่มอะไรไม่รู้อิ่มแต่เรารู้ว่าเราอิ่มอะไรเรารู้ว่าอยู่กลางท้องเรานี่เอง คือองค์พระท่านผุดแล้วมีความสุขมากเราเราอิ่มมากอะทานข้าวได้น้อยมาก เราก็เลยอยากจะให้ เรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องกังวลหรอกว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรทำให้สนุกอะ ทำให้แบบสนุกสนุกมันดูหนังการ์ตูนอะ ดูนี่ไปอยากดูอะอยากดูอยากดูเนี่ย ถ้าใครติดติดหนังการ์ตูนนะจะมีความรู้สึกว่าอยากดูอยากดูเหมือนกันเราสมาหางเราเอาให้สนุกอะไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ต้องกังวล เอาตรงเนี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ย จิตของเราจะเข้าไปได้เอง โดยที่ไม่ต้องบังคับเขา เขาจะเป็นอย่างนั้นเอง แล้วพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเราเอง ว่า อะไรคือ
พระพุทธเจ้า หน้าตาเป็นยังไง
พระพุทธเจ้าตอนนั้นนะเราว่าอายุท่านน่าจะประมาณไม่เกินหกสิบ
ไม่เกินหกสิบนะครับ
ตามภาพนั่นนะ
ครับ
ตามภาพส่วนสูงสัญญาไม่ไม่น่าจะเกินร้อยแปดสิบน้ำหนักน่าจะอยู่ในเจ็ดประมาณสักเจ็ดสิบที่เรามาคำนวณเองนะประมาณนั้น
ครับ ครับ เป็นพระ
เป็นภาพ เสียงนี่ชัดเจนไทยชัดเจน
ท่านผู้ไทย
เออชัดเจนหมดทั้งหมดชัดเจนหมดเช่นท้าวเวสสุวรรณท่านหันหน้ามานะ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณวันนี้มีธุระอะไรเหรอก็เป็นภาษาไทยนะ
ครับ
ประมาณ